ความเป็นมาของการแสดงเพลงพื้นบ้านลิเกป่า การแสดงเพลงพื้นบ้านลิเกป่าเป็นการแสดงพื้นบ้านที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในอดีตที่ร้องเพลงเล่นกันในยามเย็นเมื่อเสร็จสิ้นหรือเว้นว่างจากการทำงานเพื่อให้เกิดความสนุกสนานและเกิดความเพลิดเพลินทำให้มีการร้องเลียนแบบกันและถ่ายทอดสืบต่อกันมา โดยเริ่มแรกเกิดจากคุณแม่ชแลมบุญสุขที่มีความชื่นชอบทางด้านการร้องเพลงได้มีการจดจำบทเพลงต่างๆที่เคยได้ยินและได้ฟังนำมาร้องเล่นจนเกิดเป็นความไพเราะและน่าสนใจ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2521 ได้มีการจัดตั้งคณะลิเกป่าขึ้นโดยเริ่มแรกมีสมาชิกจำนวน 10 คนซึ่งมีแม่สุวรรณสังสุวรรณเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้ง ซึ่งการก่อตั้งคณะลิเกป่าในครั้งนี้ทำให้คนในพื้นที่ตำบลนครชุมเกิดความรักความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากยิ่งขึ้น
เมื่อสักครู่นี้นะครับ จาก มีลิเกจริงมานะครับเพราะฉะนั้นลิเกเทียมอย่างเราจะอยู่ได้ไหมครับเนี่ยนะแต่ไม่เป็นไรครับเนาะเพราะฉะนั้นลิเกเราเนี่ยนะครับเป็นลิเกป่านะครับจะเป็นการร้องเพลงปฏิภาคนะครับ มาแล้วก็จะร้องเลยดีกว่าเนาะ โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอย ในฐานะ
ฐานะ
ในฐานะเนี่ยที่ฉันทั้งแข็ง
อะไรแข็ง
ร่างกายแข็งแรง ยาว
อะไรยาว
ตัวฉันยาว ใหญ่
อะไรใหญ่
ตัวฉันก็ใหญ่นะในฐานะที่ฉันเนี่ยตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าใคร ฉันขอเป็นหัวหน้าวง ฉันเนี่ยจะเลือก คู่ของฉันก่อนแล้วกันนะ
ตามสบาย
โอ้โหไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่เลย น้องเบอร์ตองใช่ไหมครับ
ตองจ้า
เอาอีนี่แหละมา อุ้ยกระบิดกระบวน พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมจ้า
เหม็นเหลือเกิน แม่คิ้วโกงเหมือนวงของ ที่อยากจะได้นวลน้องนั้นเข้ามาพาที แม่กลิ่นเอ่ยกินทูบที่เขาจุด กินทูบที่เขาจุด
จุดที่ไหนนะ
จุดที่วัดแต่กินถึงนี่ <laughs> นะแม่กลิ่นเอ๋ยกินทูบที่เขาจุดมาฟังเทศให้ตัดสวาดเอ๋ยขาดเด็ดช่างไม่เลียวหลัง ทำให้พี่นี่หลงรอเชียวนะแม่ช่อ ดอกรัง โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ๋ย ฉันเหนื่อยเหลือเกินยืนร้องกับอีเนี่ย
มาตาฉัน
อ่ะมาว่ามา
พ่อคิ้วโกงเหมือนวงพระจันทร์
อุ้ย
คิ้วน้องนี้ไม่ได้กัน แล้วมันก็โกงอยู่เอง พ่อผมแบกวางหวี จะทำให้น้องนี้วังเวง
โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ๋ย เอาเชิญเลือกเลย
ในฐานะที่โตกว่า
อ่ะฮะ
ไอ้เจ้าคนนี้มัน เสียสละ
อ้าวไอ้นี่
ไปก่อน
อ้าวนึกว่าจะเอาก่อนโถเอ้ย
อ้าวเลือก
เดี๋ยวนะ ฉันชอบคนแบบว่าสูง
ไอ้นี่เดี๋ยวแกเป็นหรือเปล่า
ฮะ
เขาแมนแมนกันเนี่ยแกฉันชอบ
มันเป็นสไตล์
อ๋อ สไตล์อะไรวะเนี่ย
มานี่คนนี้มา
เอ้ย ครูสร้างครูสม เอ้ยเป็นเนี่ยกูว่ามันเป็น
ที่รักน้องมาตั้งนาน
โอ้โห
ไม่รู้จะไหวจะหวานใครเข้ามาเป็นสื่อ
นี่ไงกล้องถ่ายเต็ม
พี่จึงก้มหน้าเขียนสาร
เฮ้ยเดี๋ยว ก้มหน้าทำอะไรนะ
เขียนสาร
อุ้ยเชย Facebook Line Instagram นี่ <laughs> อินสตาแกรมก็มีไหนแกเขียนสารยังไง
เขียนงี้เขียน
อ่ะหันหลัง
หันหลัง
ท่านผู้ชมดูครับ <laughs> เฮ้ยอย่าไปทำงั้นดิ ลองต่อเชิญ
เสียจนชาวบ้านเขาลือ
นี่ โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย
พ
อย่ามารักน้องเลย ประเดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเย้ยเอานะพ่อปูกามเก
นี่ตัดปูออกเหลือแต่เก ไอคนลือไม่ใช่เราหรอก <laughs> เขาจะลือเอานะไอ
พี่จงถอยหลัง
อุ้ย
ลงลู เธอนะพ่อปูทะเล
โยนโยนจังเขาไม่รัก
เราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมัง
เออ เชิญท่านมหาเถรคันช่อง
ถึงตาฉันสักทีมาอีหนูตัวเล็กตัวน้อยมาหา
ศึกมาเพื่อจะเอาเมียเนี่ย
มาเร็วมาเร็วมา
โอ้ยดึงเดินเบาๆช้าๆตีขาสั้นเนี้ย
บ้านแกให้มาแค่นี้ต่อยาวๆอีก
ให้มาแค่นี้นั่นล่ะ
ท่านผู้ชมครับ เท่าหัวงูครับไอ้นี่
ไม่มี
อ๋อ
แม่ป้าปิ้งข้าวปั้น
เอ๊ะไอ้นี่หิวใช่ไหม
หิวหิว
โต๊ะจีนครับท่าน โอ้โหด้านหน้าเล่นสเกียงเลย <laughs> ไม่เหลือให้เรากินเลยอะ
ยังไม่อิ่มเลย
ไม่พอนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับโต๊ะจีนเหลือไหมครับโอ๊ยทางงู้นเหลือนะครับเอาวางไว้โต๊ะจีนด้านล่างได้เลยครับนะ
แม่ป้าปิ้งข้าวปั้น
นั่นเพี้ยนเลยกู
น้องอย่ามาทำปวนปันว่าพี่นี่เกี้ยวไม่เป็น
โอ้
เกี้ยวพี่เกี้ยวเก่งมากนี่เกี้ยวอย่างนี้
เอ๊ะ
อันนั้นมันเกี่ยว
เกี้ยว
เรามันลูกชาวนาก็อย่างนี้
อ๋อไอ้กาม
พี่เอามือเข้าไปแปะน้องก็ไปมือปัด
เล่นตัว
เล่นตัวเดี๋ยวคืนนี้พาไปเล่น
เฮ้ยนี่ยอม ตุ๋ยแม่งเลยตุ๋ย
น่ากลัว
ไม่ต้องกลัวนี่คนไม่ใช่ผี
เอ้ย ผีไม่ใช่คนเฮ้ย
ถูกแล้วเมื่อกี้ มือพี่นี้มันไม่กัดเนื้อเป็น
นี่
จะว่าวก็ว่าว
ยังอ๋อ
แกก็รีบจังเลยโอ้โห
อ๋อเหรอ ตื่นเต้นนะดิครับท่านผู้ชม
คนเยอะดูครั้งแรกอุงอะเขิน
โอ้ยมึงนี่ไม่น่าเขินได้เนี่ยตัวท่านนี้มึงจะไปหลบไข่มิด
นี่หลบ
มี ambulance ไหมครับกลัวท่านผู้ชมจะหัวเราะจน หมดชีพนะ
เร็วไม่จบ
ยังจบร้องต่อร้องต่อ
น้องจะเว้าก็เว้า นะแม่กาเว้าเสียงเย็น
เดี๋ยว ก่อนจะโยนโยนอะเว้าอะไร
เว้าภาษาอีสานแปลว่าพูด
เอ้าเป็นคนอีสานเต้
แมน
นี่ เชิญ
โย
นโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ยอุ้ยเพราะเหลือเกิน
ยัง
ฉันเนี่ย
แหมตอนซ้อมไม่เห็นแตะเนื้อต้องตัวขนาดนี้เลย
ยังเขิน
โอ้ย ให้เขา บอกว่าฉันฝากมา
พี่ฝากมาให้
เอาไอ้นี่ อุ้ยดอกไม้ก็ดอกไม้ฉัน
โอ้พ่ออ้อยลำอ่อน
เสียงหวาน
ไม่อ้อยแล้วมั้งจ๊ะต้นตาลแล้วมั้งอย่างเงี้ย
ต้นตาล
ต้นตาลอย่างนี้ดิ
อ๋อมันกำลังออกดอก
พี่ไปให้ใครเข้ามาโหนเอาเสียจนลำเอ็น
ไปไหนดูดิ เอ้ยไอ้โรคจิต
โรคจิต
ท่านผู้ชมครับแถวนี้มีโรงพยาบาลจิตเวชไหมครับเดี๋ยวจะส่งอีผู้หญิงสองคนนี้ไปครับ
ถ้าน้องไม่กลัวแฟนแฟน
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ปกป้องอย่างดีเลย
อุ้ย ฉันยังไม่ได้อย่างนี้เลยแกจะมายังไงเนี่ย
แกมันคนละฝีมือกัน
พี่จะว่าน้องจะสู้ก้มหน้า รับเด่น โยนโยน
จังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย อุปา แม่สาวน้อย ฉันว่าไม่น้อยว่ะ ตัวมันก็ไล่เลี่ยกับฉันนั่นแหละ นี่ อุ๊ยอย่าเล่นท่าเยอะ อนิจจาวัตสังขารัง
เฮ้ยใช่เหรอ
อ้าวไม่ใช่ไง
ใช่ตอนซ้อมมาไม่ใช่บทนี้
ก็เห็นมันเขียวแล้วจะอืดแล้วนะครับ อนิจจาแม่ยาใจ ที่นี่มีความใคร
เฮ้ยความรักหรือเปล่า
อ๋อฉันตกคำว่ารักพี่นี่มีความรักใครกับนวลน้องนี่หน ถ้าถึงวันดีพี่จะมาขอมั่น แต่ถ้าถึงวันจันทร์พี่จะมาขอไม่ถนัดว่าติดไม่อะ จะมาขอ
เฮ้ยขออะไรท่าแกอย่างนั้นน่ะ
อ้าวสวมแหวนท่านผู้ชมครับสวมแหวนสวมนิ้วไหนครับ อ๋อ
นิ้วกลาง
อ๋อมายังไงล่ะสวมนิ้วไหนครับ นิ้วนาง นิ้วนางนะครับท่านผู้ชมบอกนิ้วนาง ถ้าถึงวันจันทร์พี่จะมาขอ แม่แขนอ่อนเหมือนท่อนจันทร์ ท่านผู้ชมครับโต๊ะไหนขาดคากิไหมครับ ขาหมูนะครับดีๆนี่เอง ถ้ารักฉันแล้วจงร้อง โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย
พ่อรอเรือรุ่งริง
ลิ้นดี
พ่อลอลิงจับหลัก พี่อย่ามาพะวงหลงรัก
แม่
เลยนะพ่อรอเรือรูปหล่อ
คนลุก
พ่อรอเรือหลุดหลัก ถึงมาบอกรักน้องก็ไม่รอ
โอ้ย
โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย
มาดิเอ้ยฉันได้แล้วตาฉันแล้วเนี่ย
โอ้โหเฮ้ย
รีบไง
ฉันก็สอนให้แกแมนแมนแกเดินยังไงนะ โอ้โห หมดกัน อ่ะไป เรื่องของแก
มาคู่ฉันมานี่มา จำได้
โอ้โหจำไม่ได้เพิ่งร้องด้วยกันเมื่อกี้
จะพาไปเที่ยวสวนฝรั่งนะจ๊ะ
ไปทำอะไรที่สวนฝรั่งเหรอจ๊ะ
ฝรั่งนี่แหละจ้า แม่ฝรั่งข้างรั้ว
โอ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่
น้องจะสุขขาคู่เอาไว้คอยใคร
คอยพี่นั่นแหละจ้า
อ๋อ น้องจะหล่นก็หล่นแต่ขอพี่คน ละบาย
แน่ โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย
พ่อฝรั่งข้างรั้ว
นี่เหมาะสมกันแล้ว
น้องนี้ไม่สุขคาคู่เอาไว้คอยใคร
คอยเธอนั่นแหละจ้า
รักน้องไม่หล่นไม่เล็ด แม้แต่เท่าเม็ดพริกไทย
ไม่น่าใช่พริกไทย
โยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ยกลับเข้ามาเลยไอ้เม็ดพริกไทยกลับเข้ามา
ดู
อ้าวเชิญเนนแอร์
แม่จ๋านะ
โอ้ย
ต้องพยุงแล้วรุ่นเนี้ย
เขารักกันค่ะเขารักกัน
อ๋อเชิญจ้า
แม่ทับทิมริมตลิ่ง
ปลูกหาอะไรริมตลิ่งวะ
พี่จะขอตอนสักกิ่งเอาไว้ทำพัน
พันอะไร
นี่
พันทับทิมจ้า
อันอะไรวะ
อ๋อ
ทับทิม
อ๋อเออ
ถ้ากิ่งทับทิมไม่ตาย เราคงต้องได้ รัก
โอ้โหลิ้นดีนี่ก่อนจะโยนนะแกจะเอากิ่งทับทิมไปปลูกที่ไหน
กำแพง
มันตาย
ไม่ตาย
มันตาย
ไม่ตาย
กิ่งทับทิมที่ลำปางมีไหมครับ อันไหนตรงไหนครับยกมือหน่อยครับ กิ่งทับทิมมีไหมครับ อุ้ยใช้ได้ใช้ได้
ข้าเปลี่ยนไม่เอานี่แล้ว
โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ้ย
พ่อทับทิมริมสาง
โอ้ยไม่ได้ดูตัวเองเลยนะ
น้องให้พี่ไปบวชเป็นพระไปเถิดนะพี่ไป
ทำไมอย่างนั้นล่ะนั่นให้ไปบวชเองเหี่ยว
ก็แกก็เพิ่งศึกมาจะไปบวชอีกทำไมอะ ผมเพิ่งขึ้นนะ
พี่อย่ามาหลงรักน้อง
รักไปแล้วอะ
เดี๋ยวจะไม่ได้ครองผ้าไตร โยนโยนจังเขาไม่รักเราจริงก็ไปเสียดอกกระมังก็ไปเสียดอกกระมังเอ่ย
จบยัง จบแล้วหรือยังอันนี้นะครับก็เป็นชุดการแสดงลิเกป่านะครับของคณะครุศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับลิเกป่าเนี่ยนะครับแต่ก่อนที่เราจะจบเนี่ยเราจะขอมอบสักหนึ่งบทเพลงนะครับ เดี๋ยวไอ้หนูเอาไมค์ไปให้ตะโพนหน่อยดิเนี่ยเดี๋ยวจะให้ตะโพนมันตีตะโพน นี่ครับตะโพนเราเชิญมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ มิ่งกระบะ <laughs> หัวเราะอย่างเดียวนี่ฉันเราจะให้แกตีตะโพนเพลงลา
ฉันตีไม่เป็น
โอ้โหเสียงใหญ่กว่ากูอีก <laughs> มัน
แกควรมาตี
มันตีง่าย
ตายเอาฉันต้องเป็นพระเอกเลยในเรื่องเนี้ย
ๆโอ้ยไม่ได้ดูเบ้าตัวเองเลย นี่ฉันจะสอนแกตีปะปะทนทนปะปะทนทนปะปะทนทน
วาสนาไม่ได้มาตีหรอก
อ่ะทำไมอ่ะ
ตายกว่าจะมาถึง
เอ้า
นางหิวแย่เลยวันนี้แอร์แบบโอ้โหออโซนเลยผ่านลำปางมาต้นยางกองเต็มโอ้โหได้เป็นลม
อะไรบ่นอะไรมันวะ เอ้า
ตายมันไม่ได้นั่งข้างหลังกับเรา
ฉันเนี่ยจะให้แกตีตะโพนได้ไหม
ฉันไม่ตีฉันจะร้องให้แกฟังเอง
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันร้องเก่ง
อุ้ยได้เงินเท่าไหร่
ฮะ
ได้เงินเท่าไหร่
อย่าหาพูดไปเขาอยู่หน้าไอ้นี่
อ๋อคนละ140 <laughs> ทำไมแกไม่มาตีให้ฉันล่ะเนี่ยฮะ
ฉันตีไม่เป็นจริงๆ
อยากร้องร้องไหมนึกว่า
โชว์ศักยภาพพระเอกหนุ่มหล่อลิเกป่าหน่อยดิ
นี่
พูดเข้าหู
ป่าจริงๆป่าเถื่อน
ต้องจากกันแล้วแหละนะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าอาวรณ์เราร้อนหรือไทยหากแม้นว่ามีความดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ ขอวอนพญาลิไทยดลให้มีความสุขเอ๋ยต้องจากกันแล้วแหละนะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าอาวรณ์เราร้อนหรือไทยหากแม้นว่ามีความดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ ขอวอนพญาลิไทยดลให้มีความสุขเอ๋ยต้องจากกันแล้วละนะ ฉันขอลาไปก่อนจำใจจะต้องจากจรอย่าอาวรณ์เราร้อนหรือไทยหากแม้นว่ามีความดีโอกาสมีมาสนุกกันใหม่ ขอวอนพญาลิไทยดลให้มีความสุขเอ๋ยขอวอนพญาลิไทยดลให้ มีความสุขเอ๋ย ไปแล้วจ้
บ๊ายบายค่ะ
ไป
า
ไป
เลย
เด้อ